รถไฟฟ้าที่คุณถามหาวันนี้ BIGAPPLE CAR มีมาให้คุณแล้วจ้า สำหรับใครนะคะที่รอคอยกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีรถไฟฟ้าดีๆมาให้เราได้ชมกันอีก วันนี้มีมาแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้เลยค่ะ เป็น BYD นั่นเองค่ะ และต้องเรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมที่หลายๆ คนรอคอยอยู่นะคะสำหรับ BYD Atto Standard Range Premium นั่นเองค่ะสำหรับรถน่าใช้ในวันนี้นะคะ เป็นรถไฟฟ้า 100% จากค่าย BYD Atto 3 Standard Range Premium นั่นเองค่ะ เลขไมล์เพียง 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี 2023 สีขาว Frost White ค่ะ โดยเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงภายนอกภายในนี่ใหม่มากๆนะคะ น่าใช้สุดๆ มาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพตัวรถ Warranty และการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีด้วยกัน สำหรับ BYD Atto 3 รุ่นนี้นะคะ ให้พละกำลังสูงถึง 210 แรงม้าด้วยกัน เป็นพละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนเลยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญสามารถที่จะใช้งานกันได้สูงสุดถึง 410 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ ในการชาร์จแต่ละครั้ง เอาละค่ะ เราพามาดูกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ให้กุญแจมา นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้กุญแจในการเปิดปิดฝากระโปรงหลังได้ด้วย นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็สามารถที่จะบรรจุสัมภาระกันได้อย่างแบบคุ้มๆนะคะ เต็มๆเลยทีเดียว ยังมีความใหม่อยู่มากๆเลยนะคะ น่าใช้สุดๆ แล้วก็รวมไปถึงฝาท้ายนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เข้ามาถึงในห้องโดยสารนะคะ ก็ถูกออกแบบตกแต่งมาให้ดูเป็นแบบสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ และนี่เลยเด่นสะดุดตานะคะ กับภายในที่เป็นเบาะหนังในสไตล์ของรถสปอร์ตแบบนี้นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีน้ำเงิน Eclipse Blue แล้วก็เป็นสีเทา Hazy Grey นั่นเองนะคะ ดูสวยงามลงตัวพอสมควรเลย สำหรับรถไฟฟ้านะคะ ต้องบอกเลยว่าเขามีฟังก์ชันการใช้งานที่แบบว่าโอ้โหหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้ว้าวมากๆกับการทำงานของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบไฟฟ้าหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะคะ และที่สำคัญนี่เลย ความสวยงามก็มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานด้วยนะคะ นั่นก็คือหลังคาที่เป็นแบบ panoramic roof นะคะ สามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่ชอบรถที่มีหลังคา เข้ามาแล้วมันดูแบบว่าโล่งๆนะ แล้วก็สบายๆนะคะ ถัดมานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นจอกลางระบบสัมผัสทัชสกรีนค่ะ ขนาด 12.8 นิ้วนะคะ เราสามารถที่จะใช้งาน ได้ตามรูปแบบการใช้งานของเราเราชอบแบบแนวนอนเราก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราชอบแบบแนวตั้งเราก็สามารถที่จะปรับการใช้งานได้แบบง่ายๆ ด้านนี้ก็จะเป็นแอร์นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของระบบ เกียร์นะคะ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่นโดยทั่วไปเนาะก็จะมี เป็นเกียร์นะคะ แล้วก็เป็นระบบการต่างๆ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ให้เราได้ ปรับแต่งกันไปตรงนี้นะคะ เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้จากตรงนี้ได้เลย สะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ทำได้หมดเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็เป็นในส่วนของพวงมาลัยท้ายตัดแบบนี้นะคะ จับกระชับถนัดมือ นี่ก็จะเป็นลำโพงนะคะ เบาะนั่งก็สามารถปรับได้ รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะแต่ก็ดูเก๋ดีนะคะ น่าใช้สุดๆ มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะลงไปนั่งได้แบบสบายๆนะคะ การก้าวขึ้นไม่ได้สูงมากนะคะ เป็นรถแบบไซส์ขนาดกำลังพอดีพอดีเลยสำหรับ BYD Atto 3 นะคะ เบาะนั่งข้างหน้าเป็นสไตล์สปอร์ต ข้างหลังก็เราสามารถที่จะยืดขาได้แบบสบายๆเนาะ มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ปรับได้นี่ ปรับซ้ายปรับขวาได้เลยนะคะ พร้อมกับช่องชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ สบายๆค่ะ มาพร้อมกับล้ออลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ กับยางปี 2023 ค่ะ ต้องถือได้ว่าเป็นรถพลังงานสะอาดที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ และที่สำคัญนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับคุณด้วยการรับประกัน สามารถที่จะเข้าศูนย์ได้ service ได้คุ้มมากๆเลยนะคะ ก็คือ 8 ปียาวๆ แล้วก็รวมไปถึง คุณสามารถที่จะเข้ามาทดลองขับกันได้ค่ะ หรือว่ามาดูรถกันได้นะคะ ที่ BIGAPPLE CAR นี่เลย รถคันนี้รอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ